เออ
ปึ้งเช็คภูมิแล้วไม่มีคนอยู่
ไอ้หวัดดีไอ้หวัดดีหวัดดีโอ้ยเหี้ยแม่งแรงกว่ากู
ไม่รู้ว่า จะไอ้นั่นยังไง
แหมพี่โมแหม
อะไร อะไร
อย่าทำอะไรหนูเลย
อะไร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 ร้อยเรื่อง
<laughs>
กินเลยคุณนักบุญกินเลยตรงนั้นน่ะยกให้ ไปละ โอ้ย First Blood โดนซะแล้วเพื่อนฉัน แต่ตาที่แล้วตา
ใครอะพี่เพื่อนพี่อะ
โอ้ยเจ็บ
โอ้ ย
ก็เพื่อนใน
ช่วยด้วยเออ
Holy shit man
ทีมพี่โมนี่แหละ เอ้ยมีคนมาเวทป่าฉันร่างอวตารไอ้ร่างอวตาร
อะไรพี่ มันของฝั่งผม
ของฝั่งทำไมไม่เกี่ยวมันไม่ใช่มันไม่เกี่ยวเอาพี่เอาคืนมา
มันต้องแย่งพี่มันต้องแย่ง มันต้องแย่งพี่
เอาคืนมา
มันต้องแย่ง มันต้องแย่งของนี่มันของผมมันต้องแย่ง
ไม่ได้ไม่ให้ไม่ได้ใส่ไม่ได้จ่ายค่า
ชอบคิวเมื่อกี้อร่อยมาก
โอ้โห
ที่ไม่ให้
ไม่รู้ไม่รู้ที่รู้สายจูอร่อยมาก
เอ๊ะหมามาจากไหนเนี่ย
เอ้าแถววัดไง มาจากแถววัดไง
โอ้ย หมามันมาจากไหนเมื่อกี้
เราต้องเลี้ยงใครอ่ะเราไม่ได้เลี้ยงใครหมดเลย
โอ้ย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 อย่าอย่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ยกู
จึ้มพี่โมขอ
กระ พี่ปอ
มีคนทุบโต๊ะ1 EA
พี่โมอยู่ๆก็ว้าไปหาไง
โอ้โหเยอะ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 
เยอะอะไรไม่เยอะไม่เยอะน้อย
โอ้โห เลนบนเนี่ยเยอะ
ไม่เยอะน้อย
ไป
น้อยน้อยอย่างผี
อืม
เฮ้ยล็อกหัวปึ้งอุ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
แล้วสิ
แอะ
โตเอ้ย ไม่มีใครตามต่อ
โอ้ยแขนสั้นอีกแล้วโอ้ย
ไม่มีใครตามต่อ
โอ้ย ช่วยด้วยตามมัน
เศร้า เมื่อกี้ข้างบนอะอีกนิดเดียว
เจ๋ง
นี่กรรม
เศร้าอีกนิดเดียว เมื่อกี้พี่โม
ไม่มีน้ำต
อืม
ลงหัวแล้วนะถ้าเป็นตัวพี่โมใน
า ช่วยคิร่าหน่อยช่วยคิร่าช่วยคิร่า
ID หลักอะ ถ้าเป็นใน ID หลักอะเบิร์ดลงหัวตรงนั้นน่ะ
พยายามอยู่
อ่ะ
ตายนะบอกไว้ก่อน
AD หลักเหรอพี่โอ้ AD มาจากไหนอะพี่
ID หลักโถเอ้ยติดเหล็กน่ะ
ว้ายเหี้ย
โอ้ยช่วยอยู่
เอาเลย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 ตามตาม
โอ้
งำ
ย แม่งเลย พิกซี่กู ช่วยเต็มที่แล้ว
พี่ซีกิตร้อง
โคตรเชี่ยเลยเล็งแต่น้องอะ
เฮ้ยบัดดีซีเนียล พี่โมเห็นนะ
โคตรเชี่ยเลย
น่าเกลียด
พวกนี้เขาดักกันเป็นระบบอ่ะนะ
อืม
ดักเป็นคนๆไป
แหม แหมฝั่งนู้นเล็งใครอะ
แม่งเอ้ย
เล็งชินเหรอ
ชินไงชินหนีไม่ได้ซีเนียลกันแล้วกันอีก
แม่งเอ้ย
เมื่อกี้น่ะซีเนียลจะตายแล้วนะบอกไว้ก่อน
มันไกล
ถ้าเป็น ID พี่โมที่พี่โมปรับ perk อะ
เปิร์กอะไรอะ
perk กินหัวคน
ไม่นะเอาไม่แน่ตายไป
แต่ที่รู้ว่าพี่โมอะ
ร้องดังๆอีกครับผม
ไอชี
<laughs> เชนไง
เล็งกูชัดเจน
โอ้ยเหี้ย โหยสัตว์ อ่าเรียบร้อย
โอ้ลิเลียนาเราถอยแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีคนโดนสูบเลือดสูบเนื้อไม่ใช่เปล่ามีคนสูบเลือดสูบเนื้อ คุณไปช่วยไปถัดช่างเถอะ
สวยคีร่า
ขาสั้นเกินไป ขาสั้นไปเศร้า
โอ้ย
อย่ามากินพี่คีล่าหยุดหยุดหยุดความชั่วร้ายของเธอซะ <laughs> หยุดซะความชั่วร้ายนั่นน่ะ พี่โบกลับบ้านดีกว่า <laughs> กลับบ้านกลางสนามรบนี่แหละ
โอ้ ยปวดเข่า
เขาเหรอ
เอ้ยแวนกูไม่สู้ <laughs> แรงแรงไป
เอ้าทำไมมันหยุดอ่ะ
ทีมเขาบอกว่าทีมฝั่งตรงข้ามขอให้หยุด
หมายความว่าไงวะ
อืม มารู้
เอ๊ะหยุดยังไงโอ
โอ้ยเจ็บเจ็บเหลือเกินคิกซี่ถอยเถอะ <laughs> มันแรง
โอ้แวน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 
โอ้ย ปิง200กว่ามา
ยิง200ใช่อ่ะช่วยตีช่วย
โอ้ปีก200หนูก็ปีก200พี่ แต่เล่นเกมก็ลื่นนะ งงมาก
นั่นสิ
อ่ะพี่โบช่วยแทงไงพี่โบช่วยแทงพี่โบช่วยแทง
เหมือนกัน 200 เหมือนกัน
มันอาจจะ
พี่โมจะเลี้ยงพี่โบจะเลี้ยงอ่ะช่วยตีช่วยตีโอเคไป ไปลูกไป โอ้ลูกจะไปไหนลูกพี่โมตามตูดตามตูดตาม
เฮ้ยตัดเลือดอีกแล้วโอ้ย
เฮ้ยมันอยู่นี่สีเดียวมันอยู่นี่อ่ะมันอยู่นี่
เอ๊ะเอ๊ะ เอ้ยอะไร โอ้ยอย่ามันโอ้โห
จะไปไหนพี่โมพี่โมจะไปไหนอ้าวชิบหาย
กินนั่นแหละไปไหน
<laughs> จินไปไหน ไม่รู้เลยอุตส่าห์ล่อซีเดียววะโล
อืม
อุตส่าห์ล่อซีเดียวมา
ยังไม่ตาย
อุตส่าห์ล่ออุตส่าห์ล่อเงื้อเบิร์นหัวแล้วพี่ไม่มีของแล้วนะพี่ไม่มีของแล้วนะพี่ไม่มีของพี่ไม่มีของพี่แต่พี่มีล้างพี่มีเกาะอ้าตายตายตายเพื่อนตายเพื่อนตายก่อนช่างแม่ง
โอ้ยกูไม่ตายเว้ย ไม่มีอะไรสักอย่างกูไปดีกว่า
พี่หมดตายต่อ บายบาย
<laughs> ช่างแมง
ใครไม่ชอบเสียงตากูวะไหนดูหน่อยดิดูขี้หน้าหน่อยดิ
อุ้ย
โอ้ยแลกหลบ skill อะไรสักตีดิ
อาจารย์ตีดิซีเนียลทำไรอะซีเนียลกินป้อม
อ๋อ
อีเนียวแทบป้อมไง
คนเดียวเหรอ
ไอ้เหี้ย
เลย
กูนั่งอ่านเว็บอยู่ไอ้
<laughs>
โอ้ยโอ้ยแรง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 
โอ้เสียดายอ่ะพี่โมยำยำยำพี่โมลืม perk อลิสพี่โมแล้วอ่ะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้แรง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 
พี่โมลืม perk อลิสพี่โมแล้วอ่ะ
ใค รอยากได้สาย hardcore มาช่องชินได้นะ <laughs> เจอเต็มที่เลย
เอามันเอามันเอาไอ้สุดเอาไอ้สุด
อ่ะโอ้ย อ่ะโอ้ยเอ้าลิเลียลิเลียโถ
เก่ง
ลิลิน่ามาช่วยด้วยโคตรรักเลยโคตรรักพี่เลยอะ
รัก
นักบุญจ๋า
จัด
ก็บอกไปแล้วเอา
ลิลิน่าโคตรรักพี่เลยอะ
ไปเอาให้สุด
นักบุญพี่อุตส่าห์อติให้โถเอ้ยนักบุญจ๋า
เดี๋ยวเคลียร์เล่นล่างให้อยากทำอะไรทำเลย
นักบุญเป็น impostor ใช่ปะ อ๋อคนที่เล่นคิสซี่กรีดดังๆหน่อยนักบุญไงนักบุญเป็น
วางแวนข้างหลังอ่ะ
impostor เพราะพาอย่าไปว่างแปะเลย
โทษทีพี่วันนี้วันนี้ขอ energy เต็มหน่อย
มากระทันหันใช่ไหม
ขอ energy เต็มหน่อย
โอเคโอเคเอเนจีเต็ม เดี๋ยวล้างแม่งเลยล้างแล้วนี่
เอ้ยหลบไปจะเอาพี่โม
ไม่ให้กินไฟ
จะเอาพี่โ
มา
ไม่
ม
ใครอยากเอาเอามัน
ไปเลยไปละ
โอ้เป็นตอนแล้วเนี่ย
ไอ MoMoMewMoi ตัว
จะตายเอา
เออ
ปลอมเนี่ย
เอาแล้ว
กูเครียดเลยอ่ะ
โอ้เอ้ย
อยู่ดีๆก็มีการทรยศกันเกิดขึ้น
ดูสึกว่าโดนทรยศ
แย่มากแย่มากแย่มากว่าไม่ได้
โอ้
เฮ้ยแต่พี่แบกนะพี่แบกชิ้นแล้วนะพี่บอกไว้ก่อนนะพี่แบกชิ้นแล้วนะ
โอ้โอ้ โอ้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 กินมันเอออย่างนั้นแหละ
โอ้ย ดีครับโฟดีครับโลกี
ตีเงี้ยแทบป้อมครับ
ไปไป
สีเนี่ยเอาไปแท้ป้อมทำไม
ดีจ้ะ
ไหม มาไม่ต้องการพิวให้
ไม่อยากให้แท้ สวัสดีสุยิงพี่โมนะสุ
มานี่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 
อะไรมานี่มานี่คืออะไรมานี่คืออะไรล่อเหรอล่อเหรอล่อเหรอ
มาอยู่มาอยู่มาอยู่ ไปมานี่มานี่มานี่โอเคใช่ใช่เอามันเอามัน
ป้อมดีแท้ป้อมดีรออะไรอ่ะ
เอามันเอามัน
ล่อเหรอ
แท้ป้อมอะครับรออะไรอะก็อยากแท้ป้อมอะครับ
เอื้อ น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจ
เอาคิกซี่ไม่มาด้วยเหรอ
อืมไม่
อ๋อไม่มาแท้ป้อมมาโอ้
โอ้ย
พี่เกตอยู่พี่เกตอยู่
โอ้โอ้โอ้
กูหนีดีกว่ากู แม่งเอ้ย
ไม่รู้เล็งพี่โมอย่างเดียวเฮ้ยกดล้างเฮ้ย
โอ้
ไปละช่วยไม่ได้แล้วนะ
ตายคู่เลยเฮีย
นายก็รู้ดิว่าฉันมีลางน่ะ
โอ้ยตายแล้ว
เอาเลย
ตายหา
ยีล่า
ไม่มี
ไม่รู้จะรอดไหมฮะเล็งแมวโม่ไม่ก่อนเดี๋ยวนะ
โอ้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 เฮีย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 
อย่างนี้ก็ไม่รออะไร
เยอะ เยอะไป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 
พี่โมอย่างเดียว
โอ้ ไม่นะ
นี่ไงลูกสมุนมาช่วย
อย่าพึ่งได้ไหมอ่ะอย่าพึ่งได้ไหมอ่ะไง <laughs> อย่าพึ่งได้ไหมอ่ะ
อืม
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โอ้มาเข้าอะไรตรงนี้ล่ะน้องกูตายด้วยก็เฮือเฮือ
หือ
โอ้เฮือไปบายครับพี่เอม ไปยมโลกด้วยกันเถอะ
โอ้ไม่นะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาจะชนะได้เป็นไม่ได้ยังไง
โอ้ยโอ้ยพี่โบหลง
โอ้ยตายแล้ว
ทิ้งของไว้นิดหน่อย
ทาง
อืม
พี่ไม่มีของเล่นแล้วว่ะ
มันไม่มีของแล้วว่ะ
เออพี่เล่นไม่ได้แล้วว่ะ
โอ้ย ทนไว้อีก15 วิ
อะไรล่ะ
โอ้นานเลย
ทนไว้เดี๋ยวกูจะเกิด
โคตรนานเลย
พี่ไม่มีของเล่นนะ
พี่โมจะได้ถึงกี่โมง
เออสี่ฮะสี่
4 ชั่วโมง
ทนไว้ฉันเกิดแล้ว
ทุ่ม
ถึง4 โมงเช้า
อ๋อ
<laughs> ไม
เกิดแล้ว
่
แม่ไอเราก็หูแบบ
มาอยากเอาเบ้า
โอ้ย
เจ๋ง
ไม่รู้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 
อุ้ยอุ้ย
ไม่
ไม่รู้ไม่รู้
กินพี่โมไม่ได้กินไม่ได้ไม่ให้กิน
นี่ นี่
แม่งเอ้ย
4 โมงเย็น
สี่
เยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โมง
เยอะ
4
ไอ้อะไร
ไป
โมงเย็น 4 ทุ่ม
แม่งก็มาช้าเกิน
4 ทุ่ม4 ทุ่มค่ะ4 ทุ่มอีก1 ชั่วโมงไง
ไม่ชอบชาลอตเลยว่ะ
หนึ่งชั่วโมง
โอ้แม่งแพ้ทางชิบหาย
ชาลอตคนเล่นค่ำ
เดี๋ยวชินก็ได้เปิด free talk คุยเล่นแหละมั้ง
ใช
มั้งมั้ง่นะ
ชินมีคิวนัดฟรีทอค่ะ
คนเล่นชาลอตที่ช่ำมากเลย
ไม่ได้นัดหรอกอยาก free talk เอง
player เล่นแบทแมนชาลอต
รู้ รู้อย่างหนึ่งคืออลิสอยู่กับทุกคนแต่ไม่เคยอยู่กับแครี่เลย
เออ เคนแกก็เกินเคน
ก็โตได้เวลาแวนก็โตได้เวลา
เกิดตายวนเวียน
ก็ฉันวิ่งตามเธอไม่ทันน่ะ
อืม
อลิสอยู่กับทุกคนค่ะไม่ได้อยู่กับแคลรี่
โอ้โหเล่ออกของแท้งฮัลโหล
ไหนวะ โอ้จิส
โอ้ไม่คีล่ากู
ทำไมเดี๋ยวนะทำไมซีแล้วไม่ออกของแท้งวะไม่ใช่ดิไม่ใช่ไม่ออกของเวทวะจะยังไง
ไอ้ยังไงพวกมึง
<laughs>
โอ้แล้วไม่มีของเข้า
อย่าเลยอย่า เห็นซีเนียออกของเวทไป
โอ้ให้เล่นซีเนียร์ออฟเหรออย่างนั้นอ่ะ
เล่นเซโร่เอ้ยไม่ใช่
zero zero zero
เซโร่
มาจากไหนวะ
เอ้ยในที่สุดคิงโฮฆ่าได้แล้วหรือเปล่าไม่ใช่เอลซูลาส
เย
น่าจะแหวะ
บาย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 
้
ไม่ใช่เอลซูลาส
ไปละ
พี่ชนะสักทีใช่แล
เออเธอ มังกรไปกับ้เขาหน่อย
วขอบคุณมากค่ะ
บายบายพี่โมบายบาย
บ๊ายบายค่ะขอบคุณมากนะน้องชินบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม
มาแจก
่
เสียงขำไม่เฉยค่ะมาแจกเสียงขำ
แจกเสียงขำพร้อมกับคนที่ต้องการเสียงด่า
ต้องการเสียงด่าใช่ไหมครับไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาดีกว่าโอ้
แจกเสียงกรี๊ด
เอ้ยลิท MVP
อ๋อเสียงกรี๊ด
ว่าไงนะ
นี่ไงวากเลยแหละ
อีโมบี
ไม่เล่นละไม่เล่นละดีพี่โมเลยนะอาถรรพ์เกินหนูอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ตัว MVP คือกล้องฟ้าสีครามต่างหากแล้ว MVP นั่นน่ะตัวชาลอตอ่ะ